แต่ตัว Minor Change ที่เรามีอีกคันหนึ่งอะนะครับไอ้ที่เรามีอีกคันเนี่ยคือนั้นสามารถสั่งได้เลยนะครับกดปุ่มสั่งการด้วยเสียงก็สามารถพูดไปเลยว่าอยากให้ทำอะไรอยากให้เปิดซันรูฟอยากให้ปิดซันรูฟนะครับเปิดแอร์ปิดแอร์สั่งได้หมดเปิดเพลงปิดเพลงได้หมดนะครับอันนี้ทำได้เหมือนกันแต่แค่มันหลายขั้นตอนนะครับก็ต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าอันนี้ปี 2019 นะก่อนที่ว่าจะมาเปลี่ยนโฉมอีก
ฉันอยู่นี่
เปิดซันรูฟ เฮ้ย <laughs> เป็นไง มันไวมันไม่ต้องแบบว่าฮัลโหล MG ใช่ไหมมันไม่ต้องฮัลโหล MG แล้วนะครับก็กดระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับผมแล้วเราก็คุยได้เลยนะครับผมนะก็ถือว่าแบบผมชอบมากเลยนะคือระบบตัวใหม่นี่มาแบบ เขาเรียกว่าอะไรคือแบบสุดๆเลยอะคือแบบ มันเร็วมากนะครับ ก็ปีโฉมใหม่ๆปีใหม่ๆมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับใครจะไปทำรถให้แบบว่าแย่กว่าตัวเก่าถูกไหมคันนี้ผมเพิ่งไปเปลี่ยนยางมานะครับก็ได้เป็น22ไปเลยนะครับเพิ่งไปเปลี่ยนมาเมื่อวานนี้นะครับนะได้ของมิชลินมานะครับผม ก็ใช้ไปอีกยาวๆเลยนะครับ2ปีตอนแรกยางติดรถมาตอนแรกยางติดรถมาเลยนะครับผมนะอันนี้ไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้เป็นยางป้ายแดงนะครับของB-Quik SUV ยอดผ่อนไม่ถึง 17,000 บาทเท่านั้นนะครับยอดผ่อนอยู่ที่ 7,000 บาทเท่านั้นนะโอเคสวัสดีครับวันนี้ผมกอล์ฟประดับยนต์นะครับวันนี้มาชมคันนี้เลยนะครับผมนะสีแดงแรงฤทธิ์ของเรานะครับผมอันนี้จะเป็นMG ZS นะครับ 1.5 X Plus Sunroof นะครับผมอันนี้จะเป็นรถปี 2019 นะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นโฉมสุดท้ายนะครับผมก่อนเปลี่ยนโฉมมาเป็นปี 2020 นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมนะว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะแต่ก่อนอื่นก็ ราคาคันนี้นะครับผมยังไม่มานะครับแต่ก็ยอดผ่อนเดาๆกันน่าจะอยู่ประมาณสัก 7,000 กว่าบาทนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันสักหน่อยนะครับผมนะว่าก่อนเปลี่ยนโฉมกับตัวเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับจะมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะจุดแรกนะครับผมนะ รังผึ้งด้านหน้านะครับไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีเทาเลยนะครับผมนะส่วนไอตัว Minor Change นะครับก็จะเป็นสีรมดำนะครับผมเงาๆนะแล้วก็ส่วนที่2นะครับผมนะไฟหน้านะครับผมนะโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะครับตัว ใหม่นะครับผมนะไอโฉม Minor Change เนี่ยไฟจะเรียวกว่านะครับผมนะแล้วก็ยาวนะครับ daylight นะ daylight ใหญ่กว่านะครับผมนะแล้วก็ส่วนที่3นะครับตัดหมอกนะครับผมนะตัดหมอกเปลี่ยนเลยนะครับจากอันนี้จะเป็นตัวยาวใช่ไหม ตัวไอ้ Minor Change เนี่ยจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรตัวใหญ่ นะครับจะมี2ชั้นนะครับผมด้านหน้าประมาณนี้นะครับด้านหน้าก็จะมี1 2 3 3จุดนะครับที่แตกต่างกันนะครับส่วนที่เหลือนี่ก็คล้ายๆกันหมดเลยนะครับแล้วก็มานะครับผมนะคันนี้ผมเพิ่งไปเปลี่ยนยางมานะครับก็ได้เป็น 22 ไปเลยนะครับเพิ่งไปเปลี่ยนมาเมื่อวานนี้นะครับนะได้ของมิชลินมานะครับผม ก็ใช้ไปอีกยาวๆเลยนะครับ2 ปีตอนแรกยางติดรถมาตอนแรกยางติดรถมาเลยนะครับผมนะอันนี้ไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้เป็นยางป้ายแดงนะครับของB-Quik นะครับ อันนี้เป็นยางป้ายแดงของ B-Quik นะครับผมอันนี้ก็เป็นรถบ้านนะครับผมลูกค้าเอามาขายนะครับขาย return เราไปขายเนาะ เห็นเพราะเห็นตอนแรกคุยกันว่าลูกค้าอยากได้รีโวเรานะครับอันนี้ก็เป็นรถขายอย่างเดียวนะครับฮะ ชุดนี้เหรอ22,000ครับผมไม่ยากเลย 0% 10 เดือนไม่มีครับ จ่ายสด <laughs> ไม่มีผ่อนแล้วจ่ายสดไปเลยนะ ยางชุดนี้22,000นะครับนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผมนะของไอตัว minor change กับ ก่อน minor change นะครับ ล้อนะครับผมเห็นหลักๆเมื่อกี้ด้านหน้าไปแล้วเนาะด้านหน้าไปแล้วนะครับ3ส่วนนะครับ ด้านต่อมานะครับด้านข้างจะเป็นล้อ1นะครับผมแล้วก็ ตัวไหนเนี่ย ล้อนะครับผมนะแม็กนะครับผม1นะครับอันนี้จะเป็น5ก้านนะครับ5ก้านสี two-tone เหมือนกันแต่ไอตัว minor change แล้วนะครับจะเป็นเหมือนแบบว่าอะไรใบพัดนะใบพัดพัดลมอ่ะนะครับแล้วก็ส่วนที่2นะครับอันนี้ยังไม่มี keyless มาให้นะครับผมนะ keyless ไม่มีมาให้นะครับแล้วก็มือเปิดยังเป็นธรรมดานะครับไม่ใช่แบบโครเมียมนะไป ต่อนะครับแต่อันนี้ติดบรรยากาศมาแล้วนะครับด้านหลังสรุปเหมือนกันเดี๋ยวค่อยพาเข้าไปดูนะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายจากที่ผมมองด้วยสายตา นะครับเปลี่ยนนะครับผมนะไอเขาเรียกว่าอะไรไอตรงนี้มันจะเป็นไฟถอยเนาะไฟถอยกับไฟเลี้ยวนะครับอันนี้จะอยู่ไอตัวก่อนเปลี่ยนโฉมอยู่ตรงนี้เนาะส่วนในตัวเปลี่ยนโฉมมันจะอยู่ข้างล่างเลยนะครับแล้วก็อันยาวๆอันนี้จะมีหลอดอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นในตัว minor change เนี่ยจะเป็นแบบไอ Full LED นะครับผมทั้งชุดเลยนะครับแล้วก็ park sensor รูปลักษณ์เปลี่ยนนะครับผมนะรูปลักษณ์ park sensor เปลี่ยนนะครับแต่มีให้มาเหมือนกันนะครับผม3จุดเหมือนกัน นะโอเคมาดูข้างในสักหน่อย ปรับระดับได้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจุดที่แตกต่างนะ ตัวนี้นะครับผมนะก่อนเปลี่ยนโฉมจะยังเป็นยางอะไหล่อยู่นะครับ นะจะยังเป็นยางอะไหล่อยู่ ส่วนตัวใหม่ที่เรามีนะตัว Minor Change นะตัวนั้นจะเป็นชุด stream หมดแล้วนะครับ MG ช่วงนี้นะครับไม่ได้ช่วงนี้สิ <laughs> ตอนนี้เลยนะครับทำรถมาค่อนข้างดีนะครับผมนะคือออปชั่นอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยคือให้แบบครบมากนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ยังไม่ค่อยถูกใจฝาท้ายสักเท่าไหร่ นะครับมันก็ถามว่ามันเปิดยากไหมมันก็ค่อนข้างไอ้นี่นะถ้าแบบดึงตรงนี้ไปแล้วมันหักอะ เป็นไงอะ ฮะ หนีบดิ <laughs> มันจะไม่หนีบหรอ
แต่ลองดูดิเจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บถามว่าเอ้ยแต่ถามว่าถ้าเด็กอะถ้าเด็กแรงอยู่นะ มันหนีบในแบบ ระดับหนึ่งเลยนะครับอันนี้ ถ้าถามด้วยแรงผู้ชายนะครับ แบบ วันไหนแบบอารมณ์เสียกับเมียมาอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบดึงมากระชากปั้งอย่างเงี้ยหักอะทำไงอะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะฝาท้ายเปิดไม่ได้ต้องมุดเข้าไปเปิดข้างในอย่างเงี้ย มันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะแต่ถามว่าเขาก็ทดแทนมาด้วยแบบออปชั่นของเขาอันนี้ก็พอรับได้นะครับแต่ก็อยากรู้สึกว่าจะยังไม่มีฝาท้ายไฟฟ้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตั้งแต่ตัวนี้ถึงรุ่นท็อปของเขานะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจขออภัยเรื่องข้อมูลด้วยแต่เท่าที่ผมจำได้เท่าที่ผมดู MG มาน่าจะยังไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับโอเคด้านหลังเหมือนกันเลยนะครับผมไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับก็มียางอะไหล่นะครับผมนะแล้วก็เป็นตัวชุด Steam นะครับ โอเคแล้วก็มีอะไรอีกนี่ด้านล่างนะครับไฟทับทิมนะครับไฟทับทิมต่างกันนะครับอันนี้จะเป็นตัวใหญ่กว่านะครับผมนะตัดกรอบโครเมียมนะครับส่วนตัว Minor Change นะครับจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไร แบ่งนะครับผมนะแบ่งโครเมียมอยู่ข้างล่างนะครับข้างบนก็จะเป็นกรอบทับทิมนะสีดำนะด้านนอกก็ บอกข้อแตกต่างไปทั้งหมดแล้วนะครับผมก็มีจุดที่เปลี่ยนไปหลายอย่างเหมือนกันนะครับแล้วก็หลายจุดที่ยังคงสภาพเดิมอยู่เพราะว่ามันก็ค่อนข้างสวยนะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อที่ภายในดีกว่านะครับผมนะระหว่างตัว Minor Change กับก่อน Minor Change เนี่ยมันจะต่างอะไรตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันโอเคครับผมนะก็มาต่อกันที่ภายในนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมนะที่เข้ามาแล้วรู้สึกแตกต่างกันนะครับก็คือเสียง <laughs> นะ ตัวเก่านะครับผมนะตัวก่อน Minor Change จะเป็นเสียงผู้ชายอยู่นะครับส่วนตัว Minor Change แล้วเนี่ยจะเป็นเสียงผู้หญิงนะครับแล้วก็จุดที่2นะครับจะเป็นเบาะนะครับผมเบาะฝั่งคนขับนะอันนี้จะไม่มีปรับไฟฟ้านะครับแต่ตัว Minor Change จะมีไฟฟ้าแล้วนะครับผม แล้วก็ภายในสีเดียวกันเลยนะครับผมนะ two-tone นะครับผมสีดำน้ำตาลนะครับดำตัดน้ำตาลเหมือนกันนะครับแล้วก็หน้าจอนะครับผมนะ แอร์นะครับแอร์เป็นหน้าจอดิจิตอลสามารถดูด้านล่างได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าถามอันนี้เอาความชอบนะถ้าถามเรื่องการใช้งานนะครับ ตัวนี้ใช้ง่ายกว่านะเพราะตัวนี้แค่หมุนๆอย่างเดียวนะครับส่วนตัวนู้นต้องกดนะครับผมนะถ้าแบบใครแบบลูกเล่นแบบไม่เจ๋งๆไม่แบบไม่ช่ำๆอย่างเงี้ยก็แบบเอ้ยกดผิดแล้วเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะขึ้นนะครับแต่ไม่ต้องห่วงอันนี้สั่งการด้วยเสียงได้เหมือนกันนะครับผมอยากเปิดแอร์สั่งเปิดแอร์ได้นะครับผมอยากลดแอร์อยากปิดแอร์สั่งได้นะถ้าคุณแบบว่ากดไม่ถูกหรือว่าเล่นไม่ถูกอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลอง เครื่องยนต์สักหน่อยนะครับ อันนี้ผมเพิ่งขับมาเมื่อวานช่วงล่างดีมากนะครับขับไปเปลี่ยนยางมาเมื่อวานนะช่วงล่างดีมากนะครับ แล้วก็ ลองเครื่องกันดีกว่า ถามว่าเสียงยังไงแต่เครื่องไม่สะดุด เครื่องไม่สะดุดนะแต่ถามว่า smooth ถึงปี22ไหมเหรอ ก็ยังให้22 smooth กว่านะ ยังให้22 smooth กว่านะครับ นะครับยอดผ่อน 7,000 เท่านั้นนะราคาก็อยู่ประมาณ 4-5 แสนที่ผมเดาๆนะผมเดาๆนะครับเดี๋ยวราคาต้องรออีกทีนะ ก็ถือว่าอันนี้เป็นตัวถ้าเทียบอย่างที่ผมบอกไปตรงนี้น่าจะเป็น G2 ใช่ไหม G2 G2 G1 G1 สิ
G1 แต่
เครื่องใหม่ใช่เป็น G1 เครื่องใหม่นะครับผมก็รู้สึกว่าช่วงนั้นจะไปเปลี่ยนเรื่องพวกของระบบไอ ขับเคลื่อนนะครับผมนะกล่องนะครับผมนะกล่อง ECU นะครับผมเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เกียร์นะครับผมมีตอนนั้นมีพัฒนาเกียร์มาแน่นอนนะครับก็โอเคเดี๋ยวมาลองดูเกียร์สักหน่อยนะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้เกียร์ smooth นะเกียร์ smooth อยู่นะครับผมนะก็เปลี่ยนอะไรพวกนี้ไปสิจริงๆต้องลองวิ่งนะครับนะเพราะว่า แต่ถ้าไอ้คันนี้ผมลองวิ่งมาแล้วเมื่อวานนะครับเกียร์ smooth นะครับผมต่อปกติเลยนะไม่มีกระชากนะผมไม่มีกระชากเหมือนไอ ปี 15 16 ที่เราเคยขับกันแน่นอนนะครับก็ดีขึ้นนะครับผมนะถือว่าดีขึ้นนะครับโอเคก็ซันรูฟมีเหมือนกันเนาะหน้าจอ touch screen เหมือนกันนะครับผมอันนี้จะประมาณ7นิ้วนะครับพอโทรศัพท์ผม
นี่ก็สั่งเร็วรอบเสีย
อันนี้มีระบบสั่งการด้วยเสียงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ฮัลโหล MG เปิดซันรูฟ ใช่ โอเค เห็นไหมครับระบบสั่งการด้วยเสียงค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไร ใช่ครับค่อนข้างจะหลายขั้นตอนสักหน่อยนะครับเพราะว่ามาอย่างแรกเลยนะครับที่เราต้องทำก็คือกดปุ่มใช่ไหมถูกไหมกดปุ่มใช่ไหมแล้วเราต้องพูด Hello MG นะครับ เปิด Hello MG เสร็จอยากสั่งการอะไรอยากได้ระบบอะไรสั่งเข้าไปนะครับแล้วเขาจะถามเราตอบกลับมาอีกครั้งหนึ่งว่าใช่หรือไม่นะครับก็ประมาณ3ขั้นตอนนะครับในการใช้งาน1ครั้งแต่ตัว Minor Change ที่เรามีอีกคันหนึ่งนะครับไอ้ที่เรามีอีกคันเนี่ยคือนั้นสามารถสั่งได้เลยนะครับกดปุ่มสั่งการด้วยเสียงก็สามารถพูดไปเลยว่าอยากให้ทำอะไรอยากให้เปิดซันรูฟอยากให้ปิดซันรูฟนะครับเปิดแอร์ปิดแอร์สั่งได้หมดเปิดเพลงปิดเพลงได้หมดนะครับอันนี้ทำได้เหมือนกันแต่แค่มันหลายขั้นตอนนะครับก็ต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นปี 2019 นะก่อนที่ว่าจะมาเปลี่ยนโฉมอีก
ฉันอยู่นี่
เปิดซันรูฟ เฮ้ย <laughs> เป็นไง มันไวมันไม่ต้องแบบว่าฮัลโหล MG ใช่ไหมมันไม่ต้องฮัลโหล MG แล้วนะครับก็กดระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับผมแล้วเราก็คุยได้เลยนะครับผมนะก็ถือว่าแบบผมชอบมากเลยนะคือระบบตัวใหม่นี่มาแบบ เขาเรียกว่าอะไรคือแบบสุดๆเลยคือแบบ มันเร็วมากนะครับ ก็ปีโฉมใหม่ๆปีใหม่ๆมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับใครจะไปทำรถให้แบบว่าแย่กว่าตัวเก่าถูกไหมนะก็ถือว่าใช้งานได้นะผมใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ถามว่าดีที่สุดก็ต้องปีใหม่สุดอยู่แล้วถูกปะล่ะใช่ไหม
มันต้องเป็นหน้า
นะครับโอเคก็ด้านหน้าประมาณนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะมี cruise control มาให้นะครับแล้วก็อันนี้เปลี่ยน ถ่ายรอบหน้านะครับผมนะ 72,000 โลนะครับก็อีกประมาณ 5,000 โลนะครับอีกประมาณ 5,000 โลนะค่อยไปถ่ายอีกทีนึงก็รอบน้ำมันเครื่องรอบหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับผมนะว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่ามีอะไรที่แตกต่างกันอีกนะครับไป โอเค นะครับ มาต่อที่ด้านหลังนะครับผม หนา <laughs> หนาเลยหนานะครับนะโอเคด้านหลังนะครับผมนะอีกหนึ่งส่วนที่ผมจับสังเกตได้นะครับก็คือเบาะนะไอหัวหมอนเนี่ยไอหัวหมอนด้านหลังนะครับหัวหมอนด้านหลังนี่จะมีแค่2ใบนะแต่ตัว Minor Change ตัวใหม่จะมี3ใบ นะครับเหมือนเบาะจะใหญ่ขึ้นสักนิดหนึ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่คือก็จากนั่งดูมันก็พอๆกันหรือเปล่า มันก็จะพอกัน นะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับผมนะไอตัวนู้นมีที่วางแขนมาให้นะครับตัวนี้ไม่มีอันนี้วางโทรศัพท์ไอวางของได้เลยนะครับอันนี้ตัววางของได้เลยแล้วก็ไม่มีที่เสียบ USB มาให้นะครับสำหรับด้านหลังนะอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งนะครับผม แต่ถามว่ามันก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกมันก็หยวนๆกันได้นะครับผมนะเพราะว่าด้วยระบบที่ให้มานะครับลูกเล่นต่างๆที่ให้มาก็ค่อนข้างเยอะนะครับกล้อง300อีกนะครับผมนะจอทัชนะครับผมสั่งการด้วยเสียงซันรูฟ ครูซพวงมาลัยมัลตินะครับทุกอย่างก็ถือว่าครบพร้อมใช้งานนะครับ
ผ่อน7,000นะ
นะครับผมยอดผ่อนไม่ถึงหมื่นนะ SUV ยอดผ่อนไม่ถึง 17,000 บาทเท่านั้นนะครับยอดผ่อนอยู่ที่ 7,000 บาทเท่านั้นนะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับด้านหลังนะครับก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับมีส่วนที่หายไปซะด้วยซ้ำนะโอเคนะเดี๋ยวไปต่อที่ด้านหน้านะครับผมนะว่าอันนี้ service ของเหลวไปหรือยังแต่รู้สึกว่าอันนี้เหมือนพี่ตั้มจะนัดศูนย์อาทิตย์หน้านะครับเพราะว่าอาทิตย์นี้เอานะวันที่ถ่ายตอนนี้มันติดหยุดยาวนะครับ3วันนะโอเคเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องสักหน่อยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะ โอเคครับผมนะมาต่อที่หน้าห้องเครื่องแล้วนะครับเมื่อกี้มีอย่างที่บอกไปที่ว่าจะไปเช็คประวัติศูนย์ใช่ไหมเหมือนแบบว่า เขายังไม่ได้ดูไอ้นี่หรือเปล่าใบนะครับผมนะใบเช็คระยะรอบล่าสุดนะเดี๋ยวนี้ก็ต้องไปบอกพี่ตั้มนะครับเพราะว่าพี่ตั้มอาจจะยังไม่รู้นะเพราะว่าเห็นไมล์น้อยแม่งก็จับเข้าศูนย์หมดเลยนะครับผมรถใหม่ๆมาแม่งเอาเข้าศูนย์หมดนะโอเคเดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับผม มาดูที่ภายหน้าไม่ใช่ภายในห้องเครื่องกันสักหน่อยนะครับผมนะช่วงหน้าของห้องเครื่องนะครับฝาเดิมๆนะครับผมไม่มีชนแน่นอนนะครับนะคานเคิร์นต่างๆทุกอย่างอยู่ครบนะครับขาไฟยังไม่แกะเลยนะครับผมนะ
ลูกค้ามาขายสภาพดีได้นะ ไม่ต้องไปล้างหรอก
ลูกค้าขายเลยนะครับผมนะสภาพดิบๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะผมกลับชอบนะครับรถสภาพนี้มากกว่านะเวลามาขายนะครับ ไม่แบบว่า ไปล้างทำความสะอาดอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นนะครับผมนะถ้ายิ่งล้างทำความสะอาดผมจะยิ่งเห็นเยอะนะครับว่าไหนมันไม่ดี <laughs> หยอกหยอก
แล้วก็ดูคราบน้ำมันได้ว่าไม่มีน้ำมันซึม
นะ ใช่นะนี่ดูค่าประเก็นรอยครอบเครื่องต่างๆนะครับผมนะไม่มีซึมนะครับไอ้เมื่อกี้ผมเอาออกนะที่ซึมเมื่อกี้
ถ้าล้างแล้วมันก็ดูไม่ออก
นะ ใช่นะครับผมก็ถ้าลูกค้าขายก็ขายสภาพนี้ได้นะครับผมไม่ต้องล้างก็ได้นะเพราะว่า เรียกว่าอะไรก็เราก็ดูรู้อยู่ดีนะครับผมนะ
บางทีไปตรงไหนซึมเนี่ย
นะครับ
เราจะได้รู้
เราจะได้รู้แบบว่าเราต้องทำตรงไหนเพิ่มนะเราต้องทำตรงไหนเพิ่มนะครับ นะโอเค ไม่มีอะไรเลยนะครับผมหน้าห้องเครื่องเดิมๆหมดเลยนะครับผมแล้วก็น้ำมันเครื่องอย่างที่บอกนะครับก็รอบหน้า 72,000 โลนะครับผมอีก 5,000 โลเปลี่ยนทีหนึ่งนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ฝาก MG คันนี้ด้วยนะครับผมนะปี 2019 นะครับ 1.5 X Sun X Plus นะครับผม Sunroof นะราคายังไม่ได้นะครับผมนะแต่คันนี้บอกเลยว่าผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับไม่ถึงหมื่นรถ 5 ประตูผ่อนไม่ถึงหมื่นนะครับผมถ้าสนใจรีบติดต่อมานะครับผมนะแล้วก็ช่วงนี้นะครับใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับอยากได้รถขับรถอยากได้รถไปเที่ยวขับกลับบ้านแบบเท่ๆนะครับผมนะบอกเลยว่า ห้ามพลาดเลยนะแล้วก็คันนี้บอกเลยว่าสีสดมากนะครับผมนะสีแดงนะครับนะโอเคก็ฝากคันนี้ด้วยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเราในคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ